สวัสดีครับพบกับช่อง dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้นะครับ dadai มีงาน เป็นงานประกอบนะครับ คล้ายๆกับ gunpla เหมือนกันดั้มอย่างเงี้ยนะครับ เอามาให้ได้ดูกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไปดูพวก figure ที่เขาประกอบกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ dadai ก็เลยมี งานประกอบให้ได้ดูกันบ้างและตัวนี้เป็นตัวละครที่ เช่นเคยเลยก็คือคนในยุค 90 เนี่ยน่าจะเคยได้ดูกันมา แล้วนะครับไม่บ้างก็น้อยนะครับ เคยฉายทางทีวีสมัยก่อนด้วยนะช่องอะไรก็ไม่รู้ช่อง 5 ช่อง 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือตัวละครที่ชื่อว่าริวจินมารุ นะครับ เป็นหุ่นที่อยู่ในการ์ตูนแอนิเมชันของญี่ปุ่นนะครับ ที่ชื่อว่าวาตารุเทพบุตร2โลกนะครับ ตัวเนี้ย dadai ได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยเอาไปประกอบก่อน แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีความพิเศษยังไงมันเท่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกล่องของอันเนี้ยก็คือเป็นกล่องแบบใหญ่ประมาณนี้เลยนะเนี่ยใหญ่ใหญ่อยู่นะ แล้วก็เป็นงาน HG ครับก็คือ HIGH GRADE นะครับที่เป็น สินค้าจากbandai Namco นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น artwork แบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไม่รู้อ่านว่าอะไร <laughs> ตรงนี้อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้เนี่ยอย่างที่บอกคือโลโก้วาตารุ นะครับเทพบุตร2โลกนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าจากbandai นี่ HG ryujinmaru นะครับ ก็เป็นหุ่นที่ตัวไม่ได้สูงใหญ่อะไรนะครับ แต่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการ์ตูนแบบอย่างลักษณะแบบนี้ที่ หุ่นยนต์แปลงร่างได้ พับเก็บได้ ตัวเล็กๆเป็นตัวใหญ่ได้ มีคนเข้าไปอยู่ในหุ่นได้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะมีการ์ตูนแบบนี้ค่อนข้างจะหลายหลาย เยอะเยอะเลยดีกว่า มันก็เลยมีความนิยมค่อนข้างจะสูงมากนะครับในยุคซึ่งอะไรเกิดทันพอดีก็เลยได้ดู แต่จำเนื้อเรื่องอะไรไม่ได้เลย <laughs> จำได้แต่หุ่นอย่างเดียวล้วนๆเลย นะครับ อ่ะอันนี้คือด้านหน้านะครับทุกคนส่วนด้านข้างนี่ ให้ดูกันชัดๆก็จะเป็น รูปร่างของริวจินมารุนะครับในแบบต่างๆนะครับ รูปแบบของริวจินมารุเนี่ยเขาก็จะมี มังกรเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ตามตัวเขาเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรทั้งนั้นเลยนะ ดูสิมีลูกประคำมีหัวเป็นเหมือนมังกร มีเพลทอยู่ตรงไหล่เป็นมังกร แล้วก็ มีกรงเล็บมังกรอยู่ตรงไหล่เลย แถมมีดาบอยู่อันนึงด้วยนะ นี่คือริวจินมารุแบบแอนิเมชันเป็นการ์ตูนนะ ส่วนนี้เป็นแบบ figure ตัวประกอบที่เราจะได้ดูคลิปนี้แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับด้านนู้นเลย หน้ากล่องเลย แล้วก็อันนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังครับ จะเป็น ryujinmaru แบบนี้นะครับ นี่คือวาตารุที่เราได้บอก ไม่รู้ว่ามันยังจะหาดูได้อยู่หรือเปล่านะวาตารุเนี่ยไม่แน่ใจถ้าใครรู้ว่ามันดูช่องทางไหนได้ที่เป็นลิขสิทธิ์นะทุกคน ก็พิมพ์บอกไว้หน่อยนะครับดาไดก็อยากจะไปตามดูเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยดาไดประกอบมันเสร็จแล้วเดี๋ยวดาไดจะให้ทุกคนไปดูคู่มือก่อนว่าข้างในมันมีแผงอะไรยังไงบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ อ่ะพร้อมแล้วไป ด้านในครับทุกคนมันก็จะมีคู่มือแบบนี้ คู่มือแบบ ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะประกอบมันก็จะมีคู่มือให้เราดูก่อนนะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวอะไรให้ดูไปเรื่อยๆทีละหน้านะเอาจากนี้ก่อนนะ นี่จากตรงนี้ก็จะมี รูปเหมือนเมื่อกี้เลย เขาจะบอกเลยนะว่าเขามีหุ่นมาให้แล้วก็มีดาบกับมือมาให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เนี่ยตัวละครวาตารุที่บอก นี่คือคนที่ขี่หุ่นตัวนี้นะ แล้วก็ขี่หุ่นตัวเนี้ยในแอนิเมชันนะ นะครับ แล้วก็มี อันนี้ เป็นรูป นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีรูปแบบการประกอบออกมาว่าประกอบยังไงนะครับ จุดสำคัญของตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับกันดั้มที่เคยประกอบนะเพราะว่า มันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าตัด1ชิ้นต่อเข้าไปเลยแล้วไม่ต้องติดสติกเกอร์เลยแล้วก็ชิ้นเดียวอ่ะอันนี้ดีมากเลยนะ ไม่รู้ภาษาของคนที่เล่นgunplaเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ต้องติดสติกเกอร์ครับ มันก็จะทำให้สะดวกสบายนะครับง่ายไม่ต้องมากังวลเรื่องการติดสติกเกอร์เยอะๆนะฮะอันนี้ไม่มีสติกเกอร์เลยทุกคนแล้วก็มีรูปแบบการประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประกอบแขนซ้ายขาซ้ายลำตัวหัวขาซ้าย ขาขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น คู่มือที่ให้ดูนะครับไปดูกันเบาๆพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว ริวจินมารุที่ประกอบเสร็จแล้วกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะไป เป็นตัวของริวจินมารุนะครับขนาดพอดีมือเลย เนี่ยพอดีมือเลยนะครับแล้วเขาก็จะมีดาบมาให้เล่มหนึ่งนะครับเป็นดาบอาวุธของเขาเลย แล้วก็มี มือมาให้นะครับ นี่เป็นมือแบบ มือกำนะครับกำเองนะ <laughs> แล้วก็มีมือแบบ เหมือนเอาไว้ใส่ดาบลงไปได้แล้วก็เป็นมือแบ ของริวจินมารุนะครับมือเขาเนี่ย ข้างหนึ่งจะมีนิ้วอยู่แค่3นิ้วนะครับเป็นเหมือนลักษณะมังกรไงมังกรมันมีแค่3นิ้วไง ต้องให้มันเหมือนนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็ตัวของ ryujinmaru นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีสีเป็นสีขาวน้ำเงินแดงแล้วก็ทองนะครับ ซึ่งทองของ gunpla ของริวจินมารุตัวนี้มันไม่ค่อยทองเท่าไหร่นะทุกคนใช่ไหม มันมีความจะทองอะ่ะ แต่มันก็ทองก็ได้ แต่ถ้าใครมีสีทองที่มันเอาไว้พ่นไว้ระบาย สามารถแต้มสีได้ก็เอามาทำอีกทีนะทุกคนก็จะดีมากนะครับ เนี่ยที่ dadai บอกนะ ไม่มีสติกเกอร์เลยครับ เนี่ย ให้ดูไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะ แต่ dadai ก็อาจจะเก็บชิ้นงานอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ อาจจะประกอบแบบมือใหม่มือใหม่ประกอบไม่เก่ง นะครับ แต่ไม่มีสติกเกอร์เลยทุกคน ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะครับ ดีเลยนะครับเราไปดูแต่ละส่วนกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มที่ส่วนหัวนะครับ ก็ จะเป็น มีเคลียร์ใสสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทองเป็นเขาแบบนี้นะ เนี่ยเขาเป็นพลาสติกหมดเลยทั้งตัวนะ ก็ระมัดระวังนี่นะ กลัวมันจะหัก มันไม่มีอะไรมาให้ด้วยนะ และส่วนของหน้านะทุกคนก็จะมี ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ อันนี้จะเป็นแดงๆดวงตาเขาอย่างเงี้ยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวๆเป็นปากเขานะครับ สามารถเอา panel ลายอะไรเงี้ย ปากกาตัดเส้นเนี่ยไปลงได้นะ นี่ส่วนของหัวก็จะติดอยู่ตรงลำคอแบบนี้นะ เป็นหุ่นที่ไม่มีคอ หาบูลลี่วะเนี่ย ไม่มีคอแต่เขาสามารถขยับก้มได้อย่างนี้เลยนะ หมุนซ้ายหมุนขวา ได้ประมาณนี้เลยครับ นะ แล้วก็ตรงท่อนลำตัวตรงแขนเนี่ย ท่อนลำตัวแขนก็จะมีเป็นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้เป็นเหมือนกรงเล็บของมังกรสีแดงๆเคลียร์ๆใสๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนลูกประคำนะ สีทองทองติดไว้ตรงเอวเขา แล้วก็ตรงบริเวณไหล่เนี่ยก็จะมีมังกรติดอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ใช่สติกเกอร์นะทุกคน มันติดเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็มีกรงเล็บมังกรอย่างนี้ยกขึ้นมาได้นิดหนึ่ง นะครับ นี่เป็นท่อนแขน แล้วก็มีมือมาให้นะครับ มือก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มือเตะๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว dadai ค่อยดูจุดขยับให้นะทุกคน ให้ดูกันก่อนว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนของขาก็จะเป็นสีขาวๆเป็นหลัก แล้วก็มีตรงเท้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ขาใหญ่มาก ขาใหญ่มาก แล้วก็เท้าก็ใหญ่โตมากทีเดียวนะ ตัวเนี่ย <laughs> ดูแต่ดูแล้วมันก็ป้อมๆนะ เรียกว่าป้อมๆดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้เสียบดาบได้นะเราได้เสียบดาบให้ดูก่อน ก็จะเสียบดาบเข้าไปแบบนี้ ชิง นี่เอาไว้เก็บดาบได้แบบนี้นะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยพอเราเก็บดาบเข้าไป นะเอาดาบออกก่อนนะ ดูส่วนของแขนข้อต่อเขานะสามารถที่จะขยับได้อย่างนี้นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกคือขยับได้นิดหน่อยขึ้นลงนิดหน่อย แขนก็สามารถที่จะกางได้นะครับแล้วก็พับ ได้แบบนี้ พับได้ไม่เยอะนะส่วนข้อมือเขาก็ มันหมุนได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ได้แค่เนี้ย ขยับได้แค่เนี้ยตึงๆเดียวเองนะครับสองข้างเนี่ยเหมือนกัน ซึ่งข้างเนี้ยเขาจะให้มือมาแบบใส่ดาบลงไปนะ เดี๋ยว dadai ใส่ดาบลงไปให้ดูนะ วิธีการใส่ดาบเราก็จะใส่เข้าไปในมือเขา dadai หยิบมือออกมาก่อนนะแล้วเราก็จะดึงเอาดาบมาแล้วก็ดึงข้อตรงนี้ออกนะครับนี่ แล้วก็ใส่ ทางด้านดาบเนี่ยลงไปในนี้ก่อนนะครับอย่างนี้ถือและพอถือเสร็จปุ๊บเราก็เอา ตรงบริเวณท้ายเนี่ยปิดเข้าไปอย่างนี้ ได้แล้วมือถือดาบแล้วเราก็เอาไปใส่ กลับเข้าไปที่ตัวนะครับ นี่ได้แบบถือดาบแล้วนะครับเทพเลยถือไว้ก่อนแล้วกันนะหรือจะมารู้นะ <laughs> แล้วก็ส่วนของเอวถามว่ามันขยับอะไรได้ไหม ไม่ค่อยได้เลยทุกคนได้แค่นี้ได้แค่รู้ว่าขยับแค่นั้นเองนะครับ ก็ อย่างว่าตัวเขาป้อมๆนะมันก็ได้แค่นี้นะครับส่วนของขาสามารถที่จะหมุนไปข้างหลังข้างหน้าเตะได้อย่างนี้เลย <laughs> ทุกคนเตะมาโดนหน้าตัวเองได้นะครับขาเขาใหญ่มากแล้วก็สามารถที่จะแบออกอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยขยับได้แบบทั้งชิ้นนะครับ แบบนี้เนอะ นะนี่กางขาออกได้อย่างนี้เลย <laughs> คนอะไร <laughs> อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองมาเตะท่าดูกันซิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย ชิงถือดาบไว้ นี่ถือดาบไว้เตะไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลองเอาดาบไปข้างหลังอย่างนี้ ไม่ก็จะเป็นดาบแบบ แหมเท่ๆดาบถือข้างหลังทีนี้ถ้าไม้ตายเขาครับทุกคนมันสามารถที่จะ เอามือประสานไปไว้ข้างบนแบบนี้ได้นะครับ นี่ท่าไม้ตายเขาก็จะเป็นการฟาดดาบลงมาจากด้านบนแบบนี้นี่อย่างนี้ ฟาดลงมาฟาบอย่างนี้นะครับเนี่ยคือท่าไม้ตายแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะทุกคนใครรู้ก็บอกดาไดทีนะลืมอะไรไปหมดแล้วนะความทรงจำ <laughs> นะครับ ก็เอามาให้ได้ดูกันแบบ กุ้มกิ่มนะครับสำหรับตัวนี้ก็เอามาให้ได้ดูกันนะครับนี่คือ HG ของริวจินมารุนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในวาตารุเทพบุตร2โลกนะครับเป็นอีกงานหนึ่งที่ดาไดก็โอเคนะคือดีนะคือ จุดขยับก็พอใช้ได้ แล้วก็ไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็เหมือนกับริวจินมารุอาจจะไม่ค่อยได้มี figure ออกมาให้เราได้ต่อประกอบหรือเล่นกัน หลายๆค่ายนะครับยังไงก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ท้ายนี้ครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะของดาไดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดู Short ของช่องดาไดรีวิว ReviewToy ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้